กะลาตาเดียว ผลมะพร้าวมหัศจรรย์ที่หายาก ให้คุณอนันต์คงกระพันชาตรี ป้องกันผีปีศาจ เมตตามหานิยม บทความนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของกะลาที่เป็นวัตถุมงคลธรรมชาติที่มีดี มีเทพรักษาอยู่ในตัวก็คือกะลาตาเดียว ซึ่งมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ที่ผิดแผกไปจากธรรมชาติโดยทั่วไป จะมีปากที่เป็นรูงอกหน่อหนึ่งรู และจะมีตาส่วนที่บุ๋มลงไปเพียงหนึ่งตาเท่านั้น โดยจะมีเส้นสาแหลกแบ่งกะลาออกเป็นสองส่วน กะลาชนิดนี้เป็นวัตถุมงคลที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แม้ยังไม่มีการนำมาทำพิธีกรรมต่างๆ ก็สามารถใช้ได้แล้ว แต่ไม่ดีมากนัก แต่ถ้าหากนำมาแกะให้เป็นรูปพระราหูแล้วนำเข้าพิธีปลุกเสก ผ่านพิธีกรรมที่ถูกต้องก็ตามก็จะกลายเป็นของขลังที่ทรงพารานุภาพ ให้กับผู้บูชาได้สมปรารถนาทุกประการ แต่การที่จะหากะลาตาเดียวนั้น เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพอสมควร เพราะว่ากะลามะพร้าวโดยทั่วไปเป็นร้อยลูกเป็นพันลูก จึงจะเจอสักลูกสองลูก ถ้าผู้ใดเจอก็นับว่าโชคดีเป็นของผู้นั้นไป ส่วนผู้ที่รู้จะใช้กะลาตาเดียวตัดครึ่งใบ ส่วนที่มีตาเดียวใช้ในการตักข้าวสารหุงกิน เพื่อความอุดมสมบูรณ์ ในการทำมาหากินให้กับครอบครัวไม่มีคำว่าอดอยาก สมบูรณ์ทุกอย่างในการทำมาหากินประกอบอาชีพ กะลาตาเดียวที่ผ่านพิธีกรรมที่สมบูรณ์จริงๆแล้ว ในตำราทักษามหากาพย์กรนั้นได้กล่าวว่าเมื่อบุคคลใดก็ตาม ถูกพระราหูเสวยอายุหรือว่าพระราหูแทรกในช่วงเวลานั้น จะเกิดความรุ่มร้อน มีเคราะห์ต่างๆ เพราะพระราหูเป็นเทพอสูร เป็นเทพบาปเคราะห์ แม้ยามที่พระราหูจะจรพ้น การเสวยอายุเป็นแทรกอายุไป ก็ยังแผงฤทธิ์ ตอนเข้าหรือว่าตอนออกด้วย ในทักษาจึงกำหนดไว้ว่าเมื่อพระราหูเสวยอายุหรือว่าแทรก ต้องทำพิธีต้อนรับพระราหู และตอนที่พระราหูจรออกต้องทำพิธีส่งพระราหู หากไม่แล้วจะหาความเดือดร้อนจนไม่อาจประคองตัวได้ ถึงกับล้มละลายประสบกับภัยพิบัติต่างๆ กับตัวเองหรือบุคคลรอบข้างได้ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่บุพราจารย์โบราณได้บรรเทาฤทธิ์ของพระราหูได้เป็นอย่างดีก็คือกะลาตาเดียวนั่นเอง อำนาจอานุภาพสรรพคุณของกะลาตาเดียวที่นำมาแกะเป็นพระราหูและผ่านพิธีกรรมที่สมบูรณ์มาแล้ว จะขึ้นชื่อว่าที่สุดคือ หนึ่ง เป็นอำนาจทางคงกระพันชาตรี เป็นมหาอุดอย่างยอดเยี่ยมที่สุด สอง มีอำนาจในทางป้องกันทูตผีปีศาจ ทำลายอาคมอำนาจมืด ลบล้างอำนาจคุณไสย กันคุณผีคุณคน กันคุณไสย เสนียดจัญไรต่างๆ ลมพัดลมเพได้ดีที่สุด สาม เป็นสื่อนำทรัพย์สินเงินทอง ข้าวปลาอาหารสิ่งดีๆ ต่างๆเข้ามาสู่ผู้บูชา คำว่าอดอยากไม่มี คือสามารถหาเงินหาทองได้ตลอดไม่ขัดสน แต่เหลือหรือไม่เหลือเป็นอีกหนึ่งเรื่อง สี่ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการทำมาหากิน เลือกสวนไร่นา เลือกรับราชการ มีลาภยศถาบรรดาศักดิ์ค้าขายร่ำรวยทุกอาชีพหากินไม่ขัดข้องตามอาชีพ ห้า เป็นเมตตามหานิยมแก่ผู้พบเห็น เข้าใจเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพศตรงข้าม หก ใช้รักษาโรคได้อีกด้วย แล้วพบกันในบทความต่อไป ซึ่งผู้เขียนจะนำท่านผู้ชมไปรู้จักกับของหายาก ยิ่งกว่ากะลาตาเดียว จะมีอะไรกันบ้าง รอติดตามชมกันได้เลย